เกวลีค่ะ ชุมพลณอยุธยา CEO บริษัทเจ๊หอยจำกัด เราจัดจำหน่ายอาหารทะเล ธุรกิจนี้เราทำมาแล้ว 15 ปีค่ะ เข้าปีที่ 16 แล้วค่ะ ความเชื่อของเจ๊นะ เจ๊เชื่อว่าวันนี้ถ้าเราซื่อสัตย์กับลูกค้า เราจริงใจกับลูกค้านะคะ ธุรกิจเราก็จะยั่งยืนค่ะ ที่เจ๊ทำธุรกิจอาหารทะเลเนี่ยมาจากการที่แนะนำนะคะ เมื่อก่อนเจ๊ก็จะขายของแบบตามตลาดนัดเนอะเป็นแม่ค้าคนหนึ่งขายขนมขายน้ำปั่นอะไรเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งก็มีคนแนะนำว่าเฮ้ยขายอาหารทะเลสิขายอันนี้สิเจ๊ก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้นเจ๊อายุ 18 ตอนนี้ก็ 34 ปีแล้วค่ะที่อยู่ในธุรกิจนี้ไม่ใช่ 34 ปีในธุรกิจนะอายุ 34 แต่ทำธุรกิจมาเข้าปีที่ 16 สิ่งที่ชอบใช่ไหมสำหรับอาชีพนี้นะอันดับหนึ่งอะที่เราทำอาชีพได้ยาวๆยังไงก็เงินไม่ต้องเถียงเลยยังไงก็เงินแต่ที่สำคัญคืออาชีพนี้มันเลี้ยงครอบครัวได้มันเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงบริวารเราได้เลี้ยงพนักงานของเราได้แบบยั่งยืนเลยบอกตรงยั่งยืนจริงๆแต่ยิ่งยงไม่ได้ เป้าหมายของตัวเจ๊นะสำหรับเจ๊เจ๊ต้องการให้วันหนึ่งถ้าเจ๊ไม่อยู่ถ้าวันหนึ่งนะตัวเจ๊ไม่อยู่อะคนในองค์กรครอบครัวเจ๊สามารถรันต่อธุรกิจได้ในแบบที่มันต้องเป็นธุรกิจจริงๆอ่ะที่มันสามารถใช้งานได้ต่อให้เราไม่ทำงานแล้วก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ ก็งานของเจ๊นะคะการที่เจ๊ทำอาหารทะเลเนี่ยความที่ยาวนานขนาดนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไปซื้อของทั่วไปข้างนอกเราอะเริ่มดิวตั้งแต่ต้นทางเราดิวกับชาวประมงเราดิวกับ SME ต่างๆที่เป็นโรงผลิตเล็กๆแล้วเราก็เติบโตมาด้วยกันมันมีซัพพลายเออร์หลายๆคนหลายๆเจ้านะคะที่เจ๊อยู่ด้วยรวมทั้งชาวประมงเนี่ยเจ๊ทำร่วมกับเขาบางคนตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เจ๊ยังทำร่วมกับเขาอยู่เลยนะคะ ถ้าคำว่าความสุขนะถ้าเปรียบเทียบว่างานนี้มันให้ความสุขยังไงเจ๊มีความสุขทุกครั้งเวลาคุณเคยเห็นเวลามีรีวิวไหมเจ๊คะอาหารอร่อยจังเลยเจ๊คะขอบคุณมากเลยแม่ค้าตัวเล็กๆอ่ะและสามารถทำให้เป็นน้ำกระเพื่อมอ่ะให้คนรอบๆตัวเราให้คนที่เขาชื่นชอบเราหรือรู้จักเราอ่ะสามารถเอาสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีถ่ายทอดให้เขาและสามารถใช้งานได้จริงรอยยิ้มของคนเหล่านี้ลองนึกดูนะเหมือนเราเป็นคนคนหนึ่งอ่ะที่สร้างสังคมดีๆให้เกิดขึ้นอ่ะสังคมที่ทำหากินช่วยกันทำหากินก็คือแบบเราบอกต่อเขาเนี่ยสอนเขาส่วนถามว่าความสำเร็จของเรายังไงเราก็วันนึงถ้าเกิดเราจะต้องไม่อยู่แล้วอะชีวิตเนี้ยคือมันไม่มีใครอยู่ยงคงกระพันแต่เราจะไม่ทิ้งอะไรไว้ให้คนรุ่นหลังไว้ด่าแต่มันจะมีแต่ว่าอะไรที่ทิ้งอยู่ไว้รุ่นหลังของเราเนี่ยจะต้องทุกคนจะต้องจำได้ว่าเราคือเจ๊หอย จริงๆก่อนที่เจ๊จะเข้า BNI อ่ะเจ๊ก็เป็นแม่ค้า 100% เลยนะขายตามตลาดนะแต่พอเจ๊ได้เข้ามาสู่ BNI เนี่ยจากการแนะนำของเพื่อนคนหนึ่งชื่อพี่ชินุยเจ๊ก็ยอมรับเลยว่าพี่คนนี้ชวนเจ๊มา 3 ปีชวนเรื่อยๆ 2 เดือนที 3 เดือนทีชวนอยู่เนี่ยแต่เจ๊ก็แบบไม่ใช่ว่ามันจะไม่มานะก็มองไม่เห็นว่าเราจะไปเป็น business ยังไงจนวันหนึ่งเราบอกโอเควันนี้ฉันพร้อมฉันสามารถที่จะจัดการเวลาได้ตื่นเช้าได้ที่จะไปเจ๊ก็เริ่มไปพอการที่เริ่มไป บอกตรงมันเหมือนกับคุณเคยไปเวลาไปเรียนหนังสือป่ะมันก็จะเป็นแบบมหาลัยมันเป็นโรงเรียนหรือจะเป็นคอร์สสัมมนาใช่ไหมที่ BNI อ่ะมันคือการที่เราได้ action ลงมือธุรกิจคุณลองนึกดูนะจะมีที่ไหนบ้างแม้กระทั่งมหาลัยนะเราไปเรียนมหาลัยอ่ะเราก็ไม่ได้เจอนักธุรกิจจริงๆถูกป่ะตัวหนังสือที่เรียนตำราที่เรียนเอกสารที่เรียนวิจัยที่ทำสู้ปฏิบัติไม่ได้นะสู้ความรู้ความสามารถของคนหลายๆคน 40-50 คนเป็นร้อยๆคนช่วยกันไม่ได้นะเจ๊เติบโตเมื่อก่อนเจ๊เข้าเนี่ยเจ๊ยังไม่มีบริษัทเลยแต่ตอนนี้เจ๊จดเป็นรูปแบบบริษัทเจ๊เริ่มเข้าใจคำว่า business เจ๊เริ่มเข้าใจว่าการวางโครงสร้างของธุรกิจเจ๊ต้องเป็นยังไงเจ๊เข้าใจเลยว่าการที่ต้องทำให้ธุรกิจยั่งยืนเป็นยังไงแล้วลองนึกดูนะการที่เราต้องมี consult หลายๆคนอะค่าตัวแต่ละคนเท่าไหร่วันนี้เจ๊ได้สิ่งเหล่านี้มาในแบบที่ฟรีอะยอมใช้คำนี้ได้เลยว่าเพื่อนที่แบบอยู่ในโครงสร้างนี้คือฟรีทุกอย่างไม่ว่าจะบอกต่อเอาง่ายๆมีเพื่อนนะใน BNI เป็นทั้งเซลล์ไปขายของให้เราเอา CEO บริษัทอื่นอะไปขายของให้เราเจ๋งป่ะเป็น consult ให้เราเป็นเหมือนครูให้เราเป็นเหมือนเพื่อนให้เราสนุกได้ได้เงินเนี่ยค่ะสำหรับเจ๊คือ1โรงเรียนแล้วกัน1มหาลัยที่ฝึกเจ๊หอยให้เป็นนักธุรกิจได้อะจากแม่ค้าสู่นักธุรกิจอันนี้ไม่ปฏิเสธเลยต้องยกผลงานให้เขา หนึ่งนะคะไม่ว่าจะเวลามีวิกฤตหรืออะไรก็ตามเช่นโควิดคุณก็สามารถที่จะกลับมามองก่อนว่าในสิ่งที่คุณมีคืออะไรวันนี้เราบอกว่าเฮ้ยฉันไม่มีอะไรเลยสิ่งของฉันไม่มีเงินลงทุนฉันไม่มีคุณกลับมาก่อนความรู้ความสามารถความชำนาญของคุณนั่นคือทรัพย์สินที่หาราคาไม่ได้โอเคสิ่งที่คุณมีมันอาจจะตีเป็นราคาจับต้องว่าโอ้ของชิ้นเนี้ย200 300มันตีราคาแบบนั้นไม่ได้แต่ความรู้ความสามารถของคุณมันสามารถสร้างเงินให้คุณเป็นหลักร้อยหลักพันหลักแสนหลักล้านโดยที่คุณไม่รู้มาก่อนให้กลับมาดูตั้งสติก่อนว่าวันนี้จริงๆอ่ะลำบากแล้วหรือยังหรือแค่วันนี้ธุรกิจของเราที่มันไปไม่รอดในช่วงวิกฤตต่างๆมันมาจากการที่มันไปไม่ได้หรือมาจากการที่เราไม่ยอมเปลี่ยนตัวเอง อย่าลืมนะคะตอนนี้ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ฮีโร่ใช้สมาร์ทโฟนแล้วนะฉะนั้นเปลี่ยนตามที่คุณเปลี่ยนโทรศัพท์ได้แล้วค่ะ สำหรับเจ๊นะคะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทั้ง chapter ที่ช่วยกันทั้งเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ช่วยออกแบบธุรกิจจากการที่เจ๊ได้เป็นแม่ค้าเจ๊ได้เรียนรู้เจ๊เข้าใจ business model ทุกอย่างของธุรกิจทำให้ยอดขายตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันเจ๊ได้ยอดขายมากกว่าเดิมนะฟังดีๆนะ มากกว่าเดิม30 เท่าคูณตัวเลขได้เลยค่ะ30 เท่าจากการที่เจ๊ได้อยู่ BNI วันนี้ที่เจ๊พูดเจ๊ได้มาแล้ว30 เท่า มันอยู่ที่ว่า1คุณต้องเอาตัวเองเข้ามาอยู่ขอบคุณตัวเองด้วยนะต้องเอาตัวเองเข้ามาอยู่แล้วเชื่อมั่นคนที่ชวนคุณแล้วก็เชื่อมั่นองค์กรที่คุณเข้ามาอยู่สุดท้ายต้องขอบคุณสุดท้ายเลยจริงๆจะไม่มี BNI เลยถ้าไม่มีพี่ปิงคุณกลกิจนะคะขอบคุณพี่ปิงด้วยค่ะ แล้วเจอกันใน BNI นะคะ Business Network International